รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี สำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร โครงการสรุปรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ดำเนินงานจัดโครงการสรุปรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ที่กำหนดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ ประกอบกับในมาตรา สี่สิบแปด กำหนดให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และให้ถือว่าการประเมินคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี จึงดำเนินจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเปิดเผยต่อสาธารณชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐาน โครงการสัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เพื่อใช้ในการดำเนินการให้บรรลุถึงเป้าหมายอย่างใดอย่างหนึ่งของสังคมนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปแล้วผมทำไมต้องมีกฎหมายนะ คือการเราอยู่ด้วยกันจำนวนมากอย่างเงี้ยผมถ้าเราไม่มีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับ มันจะไปกันคนละทิศละทางเราจะหาข้อสรุปไม่ได้ว่าใครถูกหรือผิดมันถึงต้องมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับบ้านก็มีกฎของบ้าน
อืม
อยู่ในสังคมเดียวกันก็ต้องมีกฎหมายและข้อบังคับเหมือนกันครับผม
อืม อืม ครับ
นะฮะก็ยกตัวอย่างกฎหมาย
อืม
กฎหมายมันมีตั้งแต่ระดับเบาสุดถึงสูงสุด
อ่า
แล้วแต่ความหนักเบา
อ่า
ของการละเมิดกฎหมายนะครับผมก็มีตั้งแต่ขั้นตักเตือนจนถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตนะครับผมครับ
ประหารชีวิต อ่า ความอาญา
ครับก็มีประมาณนี้ครับผมครับ
กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี ดำเนินการจัดโครงการสัมมนาวิชาการ ผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา หรือไต่ระดับ ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร กิจกรรมสัมมนาวิชาการให้ถือว่าเป็นเงื่อนไขของเกณฑ์การผ่านการประเมินเทียบระดับ โดยกศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี ได้กำหนดกรอบเนื้อหาความรู้ด้านวิชาการ สถานศึกษาที่ให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย พร้อมทั้งออกแบบกิจกรรมตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า สามวันสองคืน หรือ สามสิบ ชั่วโมง โดยมีเนื้อหาความรู้ด้านวิชาการไม่น้อยกว่า สิบห้า ชั่วโมงดังนี้ หนึ่ง ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้บ้านดงประดา ตำบลดอนแตง สอง ประชาธิปไตยกฎหมายประชาชน กฎหมายกัญชงกัญชา สาม การสร้างบุคลิกภาพความเป็นไทย สี่ หลักการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานการศึกษานอกโรงเรียน ห้า คุณธรรมจริยธรรมในการประกอบอาชีพ การทำบัญชีครัวเรือน หก การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เจ็ด ภาวะผู้นำ วัตถุประสงค์ของการสัมมนา หนึ่ง เพื่อให้ผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลายร่วมกัน และเป็นการสร้างเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับ การศึกษาในรุ่นเดียวกัน สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา ในการจัดโครงการครั้งนี้ มีนักศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ คน เป็นนักศึกษากศน.อำเภอขานุวรลักษบุรีจำนวน เจ็ด คน นักศึกษากศน.อำเภอเมืองกำแพงเพชรจำนวน สอง คน และนักศึกษากศน.อำเภอพรานกระต่ายจำนวน หนึ่ง คน ได้รับเกียรติจากนายมงคลพลายชมพูนุช ผู้อำนวยการกศน.อำเภอไทรงาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวเปิดโครงการ การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอขานุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีผอ.จักรพัฒน์ตุงคำ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในการประชุม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นำเสนอทิศทางการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแนวทางการพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบของกศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี